สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินยูสค่ะเป็นประจำเช่นเคยนะคะ แน่นอนนะว่าอยู่กับมินก็ต้องอยู่กับรถสวยๆนะคะ วันนี้นะคะรถที่มินจะมารีวิวนะคะ จะเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็น Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ นะคะ AMG Dynamic นะ แต่ก่อนที่เราจะไปชมตัวรถกันนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้มินก่อนนะ เดี๋ยวเรามาชมตัวรถกันเลยค่ะ
รถยนต์อเนกประสงค์ดีไซน์ทรงสปอร์ตกระทัดรัดนะคะ กระจังหน้าทรงสปอร์ตพร้อมตาสัญลักษณ์สามแฉกของค่าย Mercedes-Benz นะ ชุดแต่งโครเมียมด้านหน้านะคะ จะเป็นของตัว เอ เอ็ม จี โดยเฉพาะนะคะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ได้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running เนาะ ช่วยเปิดส่องสว่างตอนกลางวันนะคะ คันนี้มินต้องบอกเลยนะคะว่าได้รถราคาที่ดีและสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของล้อและยางกันค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ล้อ เอ เอ็ม จี นะคะ ไซส์ สิบเก้า นิ้วสีดำนะคะ ได้แม็กซี่สวยๆแบบนี้พร้อมโลโก้ของ Mercedes-Benz นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะได้ชุดแต่งโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูกันในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างตัวนี้ต้องบอกเลยว่าฝังไฟ แอล อี ดี ให้ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ การที่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ จะเพิ่มจุดสังเกตในการขับขี่ได้ดีนะ ปลอดภัยแน่นอนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของที่นั่งคนขับนะคะ ภายในรถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าออกแบบมาเป็นโทนสีดำนะคะ นี่จะเป็นปุ่มปรับกระจกและเบาะนะคะ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังไดเมกาไมโครไฟเบอร์นะคะ เบาะสีดำเดินด้ายสีแดงนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลย ปุ่มปรับเบาะของรถคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไฮเทคมากนะคะ อยู่ที่ประตูเนาะ ในส่วนของแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์ทรงสวยๆกลมคลาสสิกนะคะ มีที่วางแก้วให้สามช่องเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสวยๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้เป็นเกียร์ Shift Paddle นะคะ ตัวนี้เป็นระบบที่หรูหราใช้งานง่ายและไฮเทคมากเลยนะ รถคันนี้นะคะเป็นปี สิบเก้า Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะคะ ไมล์คันนี้นะคะใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน กิโลนิดๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่กำลังหารถใช้งานอยู่นะคะ น้องมินก็ขอแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ รถบ้านมือเดียวเช็คศูนย์ทุกระยะนะคะ คันนี้มั่นใจได้เลยนะ ซื้อรถกับมินได้เดิมๆแน่นอนนะคะ ต้องบอกงี้เลย พิกัดเต็นท์ของมินนะคะ ก็จะอยู่ที่ซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสี่ แยกมีนบุรีนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะอ่าสติกเกอร์เดิมๆโรงงานทุกที่นะคะ รับประกันนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะ ไม่มีแตกเปลี่ยนเคลมใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แผงประตูอยู่เดิมๆนะคะ พร้อมปุ่มปรับกระจกนะคะ ตัวนี้ คันนี้ต้องบอกเลยว่าปูพรมดุมให้ทั้งคันนะคะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะ เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลย มีที่พักแขนมาให้ด้วยเนาะ นั่งทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ คันนี้มีแอร์หลังมาให้นะ พร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ใส่ของด้านหลังนะคะ ถือว่าเป็นรถทรงสปอร์ตที่สะดวกสบายจริงๆนะคะ ในส่วนของใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะแม็กเดิมๆโรงงานนะคะ เอ เอ็ม จี ขอบ สิบเก้า เนาะ พร้อมสัญลักษณ์สามแฉกของค่าย Mercedes-Benz นะคะ อ่า สวยๆแบบนี้เลยเนาะ รถคันนี้นะคะ มือเดียวป้ายแดงเนาะ ต้องย้ำอย่างนี้เลย เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ รถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยนะว่าได้ไฟท้ายเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะคะ ทรงไฟรับกับตัวโครเมียมชุดแต่งด้านหลังพอดีนะ กระจกหลังนะคะ มีตัวไล่ฝ้าให้นะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ รถคันนี้ต้องบอกเลยนะว่ามีกล้องมองหลังนะคะ กล้องของเขานั้นจะเป็นระบบซ่อนนะคะ จะออกมาก็ต่อเมื่อเราถอยหลังเท่านั้นนะ พอเราไม่ได้ถอยกล้องก็จะหุบเข้าไปคืนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันในส่วนช่องเก็บสัมภาระกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าประตูท้ายรถของคันนี้นะคะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ มี memory ความจำนะคะ สามารถตั้งได้นะว่าเวลาเปิดอยากได้ระดับเท่าไหร่นะคะ สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทด้วยเช่นกันนะคะ นี่เลยมาเช็คหัวน็อตและเม็ดอ้างกันนะคะ ได้รถเดิมๆนะคะ ซื้อรถกับมินเนาะ มั่นใจได้เลยนะตรงนี้ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอะไรอย่างนี้มาไม่มีเด็ดขาดนะคะเรามาเช็คกันในส่วนของช่องเก็บของอุปกรณ์เครื่องมือนะคะ อ่า เปิดยากนิดนึงนะคะ อ่า นี่ ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยังอยู่ครบเนาะ เดิมๆเลย คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครที่ตามหารถเบนซ์นะคะ ที่ใช้ในครอบครัวแบบหรูหราหรูหรานะคะ มินแนะนำเป็นคันนี้เลยเนาะ ไฮเทคพร้อมใช้งานกระทัดรัดราคาดีนะคะ อ่าในส่วนของด้านหลังเนาะมีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยนะคะ มาเช็คยางหลังกันหน่อยนะคะอ่าแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเก้า นะคะ พร้อมโลโก้ Mercedes-Benz นะคะนี่เลย ราคาดีและปีไม่เก่าเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นปี สิบเก้า เนาะ นี่เรามาเช็คกันในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังอีกฝั่งนะคะ เดิมๆเลยค่ะ นี่เลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ อยู่เดิมไม่มีการไขงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะคะ เบาะหนังนะคะ เดิมๆเลย พนักพักแขนนะคะ เบลต์ดึงตึงทุกเส้นนะคะ นี่ ในขอบกระจกนะคะ จะมีการแต่งโครเมียมขอบกระจกมานิดนึงเนาะ ด้านข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นปุ่มปรับเบาะนะคะ มี memory ความจำในการปรับเบาะด้วยนะคันนี้ ไฮเทคมากนะคะ ภายในสีดำนะคะ แอร์คลาสสิกกลมๆนะคะ เบาะหนังเนาะ นั่งสบายๆเลยนะคะ รถยนต์อเนกประสงค์ดีไซน์สปอร์ตกระทัดรัดนะคะ ต้องคันนี้เท่านั้นเลย หัวน็อตประตูนะคะ อยู่เดิมๆไม่ว่าจะฝั่งไหนนะคะ ประตูบานเดิมแน่นอนเนาะ รับประกันให้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูซันรูฟกันนะคะ สามารถเปิดได้เนาะ ด้านบนเปิดได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการกดปุ่มเพียงทีเดียวนะคะ นี่มาดูกันเลยซันรูฟนะคะ ไหลลื่นดีนะ มีสองชั้น เป็นกระจกและตัวกันร้อนนะคะ หลังคาของเขานะคะ จะเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ตัวนี้เปิดปิดง่ายใช้งานง่ายนะคะ วิ่งต่างจังหวัดชมวิวไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้เนาะ ต้องบอกเลยคันนี้ ซื้อไปได้ใช้แน่นอนนะคะ คุ้มค่าแน่ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะ ใหม่เอี่ยมเนาะ บอกอย่างนี้เลยนะคะ กระโปรงเดิมนะคันนี้ หัวน็อตอยู่เดิมเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งขี้ฝุ่นนะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะ สติกเกอร์และรอยแต้มสีต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าเดิมโรงงานนะคะ รถคันนี้เนาะ เป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่องเบนซิน สี่สูบนะคะ สองพัน ซีซี ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะเนาะ วิ่งสูงสุด top speed นะคะ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะ รถ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ ปี สิบเก้า คันนี้นะคะ เราขายเพียง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ต้องบอกเลยราคาเร้าใจนะคะ มือหนึ่งสองล้านกว่าเลยทีเดียวนะคะ ซื้อรถกับมินวันนี้ประหยัดไปได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ สนใจโทรเลยจ้า